สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงสระกันครับ หาปลาครับ
มันแดดก่อน
นี่ไม่ได้สูบสระครับ ลากอวนเนาะ เอาตะข่ายลากเอาครับ เตรียมตะข่ายลากเอา
มา ลงมา
ปีนนะ มันตากเลยล่ะ คือบ่มา มันก็คือมันหันนี่คือว่ามันน้อยๆ หนึ่ง
เสียงยา ก็อย่าละ อย่ามีไฟมาเร็ว ก็อย่าหน่อยเลยเนาะ
เพราะว่าคันว่าหญ้าหลายย่านหมู่มาง่ายว่ะ
ถ้าลุงวันว่าไว้เพื่อไว้นี่ว่า
จับมันนะ จับอยู่ข้างหลังนำเด้อ ข้างหลังนำ อย่ามันโดดออกไป
เตรียมตัวเด้อ มันสิโดดทางหลัง
ไปช้าๆ อย่าไปไว
ตอนนี้เรากำลังลากปลาอยู่ครับ ฝั่งนี้กองเชียร์
ตั้งขึ้นโลดลุงพี่
คุณว่าท่งตีนมันเจ้าไว้
ฮะ
ผมว่าตีนมันเจ้าบ่
ไปฟังคนในพวกมันรอพระนิเวศ
โอ้ย เสือ
ตั้งขึ้นลุงเวท ตั้งขึ้น
มันสั่นใช่ไหม
ตอนนี้เขาก็ไป
สั่น
เขาก็พากันมาเบิ่งนี่ มาจับนี่ มาจับนี่สิโดดนี่ จับอีกผู้หนึ่งนี่ จับทางนั้น
เออ
ไปซิ่วนี่หาลำนี้ก็ได้ กันสิก้อยเด่น
เฮ้ย สิจับผู้หนึ่ง กล้ากูตัวจับ
ม้วนสนนี่
โอ้ย ปลาซิวเปลี่ยนออกเบิดละ ตอนมาอีกเทื่อนึงเด้อ
โอ้ย มันไปจับตา เออ ค่อยๆ ไปนี่ละ
ปลาซิวพอดีค่ะ
หัวค่ะ บ่ต้องกินหัวมันพอดีเลย
ดึงเอาเลยมันบ่
เออ ดีเอาเลย
นี่ตัวงามเลยปลาซิว โอ้ย
โอ้ ข้าอยู่ผืนมันนั่นน่ะ ผืนมันนั่น
ผืนแกนดีอยู่
ผืนแกน ผืนแกนทั้งมันแกน ผืนบ่ล่ม ผืนบ่ล่มเลย
จับลงเท่าเดียวเท่าน้อยก็เดียวเท่านั้นตัว ขาขึ้นเขาขาขึ้นไปเองเลย
ที่ว่าแล้วแหละ
โอ้ แจ่วมอง
แล้วก็เมื่อยคักไอ้ดิ
นี่แหละพวกนี้ ขึ้นมาบักสูงหนึ่ง
เจ้าม่วงเจ้าม่วง
พวกเจ้า
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสีใส่เบิ้งอย่าฟ้า
ป้าดภาษีสิทนดึงหัวออกบ่หัน โอ้ยมันตัวใหญ่พวก <laughs> มีตัวหน่อยบ่
ปลาแดกเหม็น
เอาไว้
สุดยอด
ทีเด็ด มอนออกเหี่ยมมันบ่จัก
เบิ้งเดี๋ยวกันเบิ้งมา จัดไปอย่าให้เสีย เอาตัวนำ
ผมเอาสิเบิ่งนะ
ตัวนำเบิ้งเด้อนี่เด้อมุนตี
คนเราอยู่
โอ้โหคัก
ไก่จะมันเคลียร์บ่ขึ้นจักเทื่อ
พี่แจ่วม่วงครับ โอ้ปลาแดก
เอามากู โอ้ยบ่แม่นมึงอะ
พอเนาะ
มาแม่ มาแม่
หัวเสือ
ใช้พวกกบใหญ่ว่ะ
สิมาเก็บเอาไปซิวนี่บ่ นี่ก็บ่พอเลย
งูงูงู เมื่อกี้เกี่ยวเขาจะเอางูไปฝักงูงูงูงับใส่
วิ่งหนี นี่ไงมาทางนี้
เนี่ย
งู
จะกินได้บ่เสียงได้กิน
ปลา
หางูมา
เนาะ กินหรือเปล่า
เอาออกแง่ง
กูไปซื้อเสื้อเขาเป็นเนี่ยโอ้
เนาะ กูจะพากันแย่งนะหมูแรง
มาอีผีมันไทยบ่เนี่ย
เกี่ยว
สุดยอดเนาะ
แซ่บขนาดนั้น
โอ้ขางไว้นะจะฝ่ามุมเลย
เรื่องถือตัวบ่พอ
โอ้ยต้นบักใหญ่นี่นะนี่เอาสูตรบักม่วงนั่น
เออ
โอ้ยจะเป็นตัว
ลูกหล่าพากินพาลูกหล่ากิน
โอ้ย โอ้ปลาแดกโต
นี่มันแฟนแม่นบ่
แดกโตเนาะ แซ่บขนาด แซ่บครับปลาแดกโต
ไปเคียงบาทเฮา
พูดถึงแหนี่ พูดใส่แหนี่หนู
เอาสูตรบักใหญ่นะสูตรมันนี่บักใหญ่
กินมันใหญ่มันบ่ค่อย